เรามาดูกันเนาะว่า Growth Mindset เนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดเขามี mindset ที่ดี วันหนึงก็จะพัฒนาตัวเองจะเป็นคนที่เก่งได้อะเปลี่ยนแปลงมาเรียนรู้โอเค พอมันเป็น loop แบบนี้ทุกคน คนที่มี Growth Mindset ก็เหมือนแบบจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้า เราเก่งแล้วต้องพาทีมพาเพื่อนเราอะเก่งด้วยทุกคนพบกับรายการรีวิว 500 นะคะ EP นี้นะคะเราก็จะมารีวิวการใช้ชีวิตแบบ Growth Mindset นะคะก่อนอื่นเลยเนาะก็ต้องบอกว่า mindset หรือว่าเป็นทัศนคติเนี่ยเหมือนเป็นคีย์สำคัญเนาะว่าแบบชีวิตเราเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหน หรือว่ามันจะไปอยู่จุดไหนเนี่ยส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่ mindset สมมติถ้าเกิดคนที่มี mindset ดีนะถ้าเริ่มต้นเขาอาจจะไม่ใช่คนเก่งมาก แต่ถ้าเกิดเขามี mindset ที่ดี วันหนึงก็จะพัฒนาตัวเองจะเป็นคนที่เก่งได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น mindset นึงก็ถือเป็นสิ่งสำคัญเนาะสำหรับคนที่เก่งงานแล้ว หรือว่าเก่งวิชาการแล้วก็ควรจะมี mindset ที่แบบดีด้วย หลายคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ย growth mindset คืออะไร หรือมันเป็นยังไงนะ growth mindset growth mindset ก็คือเหมือนเป็น mindset ของคนที่แบบมีแนวโน้มว่าจะเติบโตไปข้างหน้า พัฒนาตัวเองไปข้างหน้าอยู่ตลอด เรามาดูกันเนาะว่า growth mindset เนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะรู้จัก growth mindset เนาะอยากให้รู้จักกับคำอีกคำนึงคือ fixed mindset คืออันนี้จะเป็นอันที่ตรงข้ามกับ growth mindset อะคนที่เป็น fixed mindset ก็เหมือนพวก conservative แบบคนที่แบบกลัวการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชอบอะไรที่แบบเป็นแบบแผนเดิมๆอยู่แล้ว อันนี้คือ fixed mindset ในคลิปนี้จะพยายามยกตัวอย่างเปรียบเทียบกันเนาะเพื่อให้เห็นภาพนะคะ คนที่มี growth mindset นะคะ อย่างแรกเลยจะเป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเนาะ คือคนที่มี growth mindset เนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเฮ้ยการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลา 3 วันจากนาลียังเป็นอื่นเลย อ่ะถูกไหมโลกเรายังหมุนทุกวันเปลี่ยนทุกวันเลย เพราะฉะนั้นคนที่มี growth mindset ก็จะมองว่าเรื่องธรรมดาเปลี่ยนแปลงเรื่องธรรมดา สิ่งหนึ่งที่จะตามมาคือเราจะเปิดใจเรียนรู้ทุกคน อันนี้คือข้อ 2 คนมี growth mindset เนาะ เวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็คือเราเองต้องปรับตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเวลาที่เราปรับตัวคือเราต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคนที่มี growth mindset ก็จะพร้อมเรียนรู้อ่ะเปลี่ยนแปลงมาเรียนรู้โอเค ไหนอะไรใหม่ๆ ลองดูลอง try ลองทำเขาจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เขารู้สึกว่ามันสนุกมัน challenge ถัดมานะคะของคนที่มี growth mindset ข้อ 3 มันจะต่อเนื่องมานะคือเขาจะไม่กลัวอุปสรรค พอเขาเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอ่ะทุกคนเวลาเราทำอะไรใหม่ๆอ่ะมันก็จะมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันคือสิ่งใหม่ไงไม่เคยถ้าเกิดคนที่มี fixed mindset ก็จะแบบไม่เอาหรอกแบบนั้นไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นอย่างวันนี้เนี่ยแม้ว่าแล้วเป็นอย่างนี้นานอ่ะ fixed mindset แต่ถ้าเป็นคนที่มี growth mindset ก็จะลองพอเขาลองสิ่งใหม่ๆแล้วเขาเจออุปสรรคเจออะไรก็จะลองพยายามหาวิธีการแก้ปัญหา เขาจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอุปสรรคต้องมาเกิดกับฉันทำไมต้องเป็นฉันเขาจะคิดว่าเฮ้ยอุปสรรคมา มันคือความท้าทายในชีวิตมาฉันจะพิชิตให้ดู มันคือยอดเขานี้ฉันจะต้องทำให้ได้ แล้วคือผลลัพธ์ของมันคืออะไรรู้ไหมทุกคน พอเราทำสำเร็จอะค่ะ เรามองกลับมาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราโตขึ้นนะ เราพัฒนาเราเก่งขึ้น สุดท้ายแล้วนะคะ คือ คนที่มี Growth Mindset ก็จะเหมือนแบบพัฒนาตัวเองได้ทักษะใหม่ๆ เจออะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เจอความสามารถตัวเองใหม่ๆ ตลอดเวลา ข้อ 4 นะคะ คือจะเป็นคนที่เปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น คนมี Growth Mindset ก็จะแบบไหนลองฟังหน่อยซิเธอเห็นว่ายังไงอย่างงี้โอเคไหมหรือเธอมีไอเดียอะไรไหมมันก็จะเหมือนวน loop เดิมอะพอเขารับฟังคนอื่นอะเขาก็จะแบบเปิดใจเรียนรู้ใหม่อะสมมติว่ามันต้องแก้นี่นั่นคนอื่นเขาติชมมาอะเปิดใจเรียนรู้ต่อสู้อุปสรรคใช่ไหมไม่กลัวความล้มเหลวพอมันเป็น loop แบบนี้ทุกคนคนที่มี Growth Mindset ก็เหมือนแบบจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไปข้างหน้านะคะ ยกตัวอย่างเพื่อเห็นภาพอย่างเราเนี่ย อุ้ยเหมือนแบบเป็นการบอกตัวเองมี Growth Mindset เลยเนาะ <laughs> ยกตัวอย่างง่ายๆเลยทำเพจทำเพจอย่างเงี้ย คือ เราไม่เคยทำเพจ แบบอารมณ์เหมือนแบบทำคลิปยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเราไม่เคยทำมาก่อน แต่เราก็อ่ะลองดูเหมือนแบบลองให้โอกาสดูว่าถ้าทำมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกมันดีหรือไม่ดี มันอาจจะแป๊กก็ได้หรือมันอาจจะปังก็ได้ไม่มีใครรู้แต่คือเราจะเสียใจมากถ้าเราไม่ได้ลองทำเว้ยทุกคน คือพอได้ลองทำอ่ะมันจะดีไม่ดีมันจะมีนู่นนี่นั่นให้เราแก้ปัญหาให้เราลองขบคิดลองทำอะไรเงี้ยมันก็สนุกไปแบบ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอุปสรรคที่เข้ามา มันก็สนุกมันเหมือนได้แก้ปัญหาไประหว่างทางมันก็เหมือนทำให้เราได้เหมือนพัฒนาทักษะตัวเองไปเรื่อยๆเราก็จะแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เราก็ดีใจมากที่แบบว่ามี feedback กลับมาจากเพื่อนๆบางที inbox หรือคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยจะเข้ามาแนะนำนี่นั่นแหละเราขอบคุณมากเลยแบบช่วยให้เราอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนาะคนดูเขาคิดแบบนี้หรืออะไรเงี้ยก็มาปรับปรุงพัฒนา เราก็ไม่ได้บอกว่าเพจเราดีหรืออะไรนะเพจเราก็แบบน้อยๆเล็ก ๆ ใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข คือถามว่าตอนทำมันมีเป้าหมายใหญ่ไหมมันก็มีอยากโด่งดังนั่นใช่ไหมอยากแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราก็ถือว่าเพจเราก็โอเค เพราะว่าเพจเราก็เป็นเหมือน community เล็กๆน่ารักน่ารักเหมือนทุกคนแบบ มาเหมือนมาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันมาแบบอันนี้ดีนะ อันนี้ลองไปรีวิวอันนี้สิอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนก็ทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆ เฮ้ยมันสำเร็จแล้วค่ะเพราะมันเป็น community ที่คนมาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันเว้ยทุกคนพอยหลักเลยก็คือคนที่มี growth mindset ก็จะต้องแบบกล้าลองอะไรใหม่ๆ เปิดรับฟังความคิดเห็น แล้วก็ยอมรับในความหลากหลายทุกคนอันนี้ก็สำคัญ คือสมมติแบบ เราเห็นแบบคนที่เขาคิดต่างเขาคิดไม่เหมือนเราอะเราอย่าเพิ่งไปแบบ fix ปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคน growth mindset จะแบบเฮ้ยฟังก่อนมันมีโอกาสมันเป็นถ้าอย่างนั้นมันก็ได้อะไร คือพอเราฝึกเนาะพยายามฝึกตัวเองให้มี growth mindset มันจะทำให้เราได้พัฒนาคนรอบข้างก็ได้พัฒนาด้วยแถมให้อย่างนึงคือ สมมติเรามี growth mindset แล้วเราเก่งแล้วใช่ไหมเราอย่าลืมนะเราแบบเก่งคนเดียวมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม เราเก่งแล้วต้องพาทีมพาเพื่อนเราอ่ะเก่งด้วยสมมติถ้าเกิดว่าเราเก่งอ่ะแต่เราเห็นคนไม่เก่ง เห็นคนทำงานไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแทนที่เราจะไปแนะนำช่วยเหลือเขาแล้วก็เธอทำไม่อย่างเงี้ยไม่ดีไม่ work ไปเมาส์มอนี่นะไม่เกิดประโยชน์คนสมมติว่าเรารู้ตัวว่าเราเก่งแล้ว เราเก่งกว่าเขาในด้านนี้นะเฉพาะด้านนี้เพราะมันไม่มีใครเก่งหมดหรอกเรารู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้เขายังพัฒนาได้เราก็ไปแนะนำปั๊บให้เขาหรือแบบไปช่วยเหลือเขา ให้เขาแบบเก่งไปด้วยกันกับเรา เราไม่อยากให้สังคมเราเป็นคนที่เก่งแต่คนอื่นไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครเก่งทุกอย่าง คุณอาจจะมองว่าคนนั้นเขาไม่เก่งด้านนี้เหมือนคุณ แต่ด้านอื่นเขาอาจจะเก่งก็ได้ ประเด็นก็คือสมมติถ้าเกิดว่าเรามี mindset ที่ดีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้วชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจรีวิวห้าร้อยด้วยนะคะสำหรับท่านที่ดูใน YouTube นะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ